สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง adisorn sakonnakhon ครับ ตอนนี้นะครับก็มีรถตู้3คันเลยนะครับ มา ที่บ้านของลุงพลนะครับ เพียบเลยนะครับ FC แวะมาจากที่ไหนกันนะฮะ เยอะมากเลย รถตู้3คันเลยนะครับ ตอนนี้กำลังเดินไปหาลุงพลแล้วนะครับลุงพลอยู่หน้าบ้านพอดี ครับ มาเที่ยวกกอกนะครับมาเที่ยวกกอก FC มาจากไหนกันนะครับ เดี๋ยวชมภาพบรรยากาศนะครับ มาแตะใส่กันครับคุณแม่ กาฬสินธุ์ เมื่อกี้ดีเห็นเลยไปแล้ววกกลับมาใหม่ปะ ขับรถเลย
ไม่ไปกลับรถไปกลับ
อ๋อไปกลับรถ ขออนุญาตถ่ายไปด้วยนะครับเอาบรรยากาศมี FC มาหาลุงพลตอนนี้ลุงพลอยู่หน้าบ้านเด้อ
ลุงพลอยู่เหรอ
อยู่ครับอยู่หน้าบ้าน เดินไปหาได้เลยครับ เดี๋ยวเราเดินตามนะครับ ไปดู FC กลุ่มใหญ่มาหาลุงพลนะครับกำลังตุ้มโฮมกันอยู่หน้าบ้านเหมือนกันนะ
FC มาสัมภาษณ์หน่อย
นี่นะฮะ ดูนะครับรถตู้3คันนะครับ มาเป็น3ตู้เลยครับนี่กลุ่มนี้ก็กำลังถ่ายรูปกันอยู่ นี่ อะไรกันเนี่ย อะไรกันเนี่ยครับดู
เกิดอะไรขึ้นครับไปดูรถตู้นะครับ
ดูครับดูนี่มาอีกคันหนึ่งครับ2 3โอ้5ครับ5คันครับ5คันนะ โอ้มาพี่น้องมาจากกาฬสินธุ์ครับ
โอ้ยเรามีแต่ผู้อยากกอดลุงพล นายอีสาน มีแต่ผู้อยากกอดลุงพลนี่เลย
นี่นะคะ FC นะคะ FC หลั่งไหลกันมาให้กำลังใจลุงพลป้าแตนกันทุกคนเลยนะคะ น่ารักกันทุกคนเลยนะคะ
นี่นะครับแม่
นี่นะคะ
มาทีมงานเดียวกัน
เลยนะคะ มาให้กำลังใจลุงกันทุกคนเลยนะคะเนี่ยนะคะ
สารคามก็มี
จังหวัด มาจากกาฬสินธุ์ครับมา
ประเด็น ข่าวดีนะคะข่าวดีค่ะ มี
33 คนนะรถตู้3 คันคน33 คนนะครับ333ทำเงินนี้
3 คัน 33 คนนะครับมารอบนี้นะครับแล้วก็อีก3 คันนี้ยังไม่รู้นะครับว่ามาจากไหนนะครับแต่ว่า ใจแม่คุณฟ้า
พี่น้องฟังฝ่ายครับมาจากไหนเนาะ
ใจหมด รถแห่
โอ้แตกเซลครับ
ชื่นนะคะชื่นมื่นจวดจ้วดนะคะ
โอ้
แต่ครับบ้านนี้บ้านแตก
วันนี้ลุงพลได้อยู่รับแขกเต็มที่เลย
ที่ยังไม่เข้ามาเลยนะครับผมตรงนี้ก็เยอะ
โอ้ย FC น่าจะเสียใจมากเลย
มาค่อยๆรอบนี้3 รถตู้นะครับ3 รถตู้นะครับแล้วก็นี่
มีคนโคราชไหมครับ
เอาเงียบเงียบก็ว่าไง
แล้วมีคนหนึ่งครับคนหนึ่ง
มีคนกาฬสินธุ์ไหมครับ
มีคนกาฬสินธุ์ไหมครับมีคนกาฬสินธุ์ไหมครับ นะครับ
มีคน
สุรินทร์ด้วย
โอ้เยอะเยอะเยอะ
สารคาม สารคามก็มานะครับ
โอ้โห 5 คัน รถตู้นะครับรถตู้เลย
แตกอีกแล้วครับคืนนี้นะฮะ
บรรยากาศดีมากครับตอนนี้
อย่าว่าอย่าว่า
โอ้ นี่นะฮะ นี่นะครับ FC มาเยี่ยมนะเยอะแยะมากมายเลยนะครับฝากกดไลค์กดติดตามช่องอดิศรสกลนครด้วยนะครับ